ความปลอดภัย เพราะว่าเสือเนี่ยเขาไม่ได้ล่ามโซ่เอาไว้นะเขาปล่อยเดินอย่างอิสระนะฮะกรงแรกกรงแรกค่ะ เจอแล้วนะฮะน้อง
ไทย
สิงโตนะฮะซาจานั่นเองนะฮะโอ้ด้านขวาด้านขวาเออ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 เอาหลับเสร็จแล้วเออหาว
โอ้โห
เออหาวโชว์ด้วยเว้ยเออเออเออ
แล้วบอกให้นั่งซ้ายทางนี้
เออเออเออ ตัวริมสุดนั้นถ่านหมดนะคะตัวริมสุดถ่านถ่านหมด <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่าน
ก็มีมีเยอะแยะ
ตัวอื่นใส่ถ่านอยู่
นี่ตัวนี้
อ่ะด้านซ้ายด้านซ้ายโอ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 
โอ้ยกำลังขูดไม้เลยนะ
อ่าโชว์ด้วยนะคะกายกรรมเปียงยาง สิงโตตัวเมีย
นี่มีข้างล่างด้วย
อ่านี่คือโซนแรกนะฮะโซนน้องสิงโตนะฮะ
อันนั้นรถเจ้าหน้าที่
จากแอฟริกา
รถเจ้าหน้าที่หลงทาง
รถเจ้าหน้าที่ที่เอ่อคว่ำ
แล้วคนหายไปไหน
อยู่ในท้องไงคะ อุ้ยอะไรฮะอะไรฮะอ๋อสิงโตนะฮะ
ก็หล่น อ่า
อ่านางสิงอันนี้เขาเรียกนางสิงนะคะนางสิง
โอ้ให้ถ่ายก้นเหรอ
นางสิงนั่นเองนะฮะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ แต่ถ่ายนี่มันมืดนี่เนี่ยมัน
หัน หันก้นให้เราดูอีกนางสิง
นี่มันเล่นอะไรวะ
<laughs> จริงๆแล้วนะฮะเป็นคนสวมชุดค่ะนะคะ เป็นคนสวมชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวกระจกเขาจะเปิดอัตโนมัตินะครับ
นะ จะเปิดฟรึบเลื่อนลงมาอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็เลื่อนลง
เออแล้วให้เสือให้สิงโตกระโจนมา มาทักทายแบบอย่างใกล้ชิดนะฮะกรุ๊ปเรากรุ๊ป
ต้องไปทางนู้นนี่ทางนี้ทางนี้อะตอม
วี ไอ พี นะฮะจะทำความใกล้ชิดทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งเสือและสิงโตนะ
อ่ะมาแล้วไลเกอร์
นี่
อ่าด้านขวามือ White Tiger you know นะเสือขาวไซบีเรียนนะฮะเสือขาวนะฮะ
นั่งทางนี้ไหม
White Tiger
ต้องนั่งฝั่งนู้น
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เห็นหรอก
มันก็ได้ทั้งสองด้านแหละ
น่าไปเลี้ยงสักตัวที่บ้าน
ข้างนี้มันโดนนี่นี่เปื้อนเห็นไหมถ่ายแล้วมัว
ถ้าจะเชื่อง
ไปนั่งฝั่งนู้นนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องนั่งฝั่งนี้มา
อ่าเสือกับสิงโตนะคะโชว์ก่อนนะคะอ่าเสือกับสิงโตเขาโชว์ก่อนนะคะก่อนที่จะออกมาเป็นไลเกอร์นะคะที่ที่ฝากกระเป๋าด้วยค่ะ นะฮะ มันก็คงคิดว่านะฮะในหัวสิงโตคงคิดว่ามาดูฉันทำไม
น่ากินจัง
<laughs> อย่าให้รถเสียนะแก <laughs> มันคงคิดอยู่อย่างเงี้ยอย่าให้รถเสียนะ อย่ารอเวลานี้มาหลายปีแล้ว ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตถอดน็อตก่อน
อ๋อนี่มันไปไหนไม่ได้นะ มันน่าจะหงุดหงิดเนาะ
อันนี้โลกไฟฟ้าหมดเลยนะจ๊ะอ่าอันนี้ค่ะไลเกอร์ค่ะไลเกอร์เห็นไหมคะ รูปร่างเหมือนสิงโตนะคะเมื่อกี้พ่อแม่นะคะอ่านะคะ
ตัวเดียวตัวเดียว
มีตัวเดียวอะดูนานๆนะคะแต่ลายเป็นเสือ ลักษณะเหมือนสิงโตแต่ลายมีลายเสือเห็นไหมคะจ้านี้ค่ะไลเกอร์นะคะเหมือนนอนทับเสือค่ะเห็นไหมคะแล้วเป็นลายเสือที่หน้าเราอย่างนั้นเลยนะ
เนี่ยเหรอ เออ
เป็นลายบาง
ไอ้ลายบางๆเป็นลายเสือแต่ว่าลักษณะเขาเหมือนสิงโตนะอันนี้แหละค่ะไลเกอร์มีตัวเดียว
เนี่ยเหรอตัวเดียวในโลก
จ้าจ้า ของดูหายากนะราคา หามูลค่าไม่ไล่ อ่าด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะอันนั้นรถยนต์ค่ะ
รู้แล้วเขารู้
เอารู้แล้วเหรอ เราไม่รู้ซะอีก
หมีครับเดี๋ยวเข้ากรงหมี
จ้า
ยังครับยัง
โซนที่สองนี่โซนแรกจบแล้ว นะโซนที่สอง ต่อไป
หมีมาถึงจะจบเลย
เหรอมาถึงก็จบเลย
นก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 แร้งนะฮะ พญาแร้งพญาแร้ง รวมกับพญานกฮูกนะฮะ สู้กันพญาแร้งพญานกฮูก
อีกตอนหนึ่งไม่มีนกแสดงว่าเป็นนกออกจ้ะ
อ่านกออกออกจากกรงไปแล้ว เดี๋ยวก็เจอนกแสกหรอก แสกหน้า อ่านะคะเตรียมตัวกับทุกท่านด้านซ้ายมือค่ะอ่ะสลับค่ะสกขาด้านซ้าย เดี๋ยวจะโชว์ด้านซ้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวโชว์ด้านซ้ายนะคะ
เดี๋ยวเอาสลับไปครับท่าน
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ด้านขวาจะได้เห็นเนี่ยค่ะด้านซ้ายโชว์
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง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 
อ่า นะคะ
มา
จริง
โอ้
ได้มาได้
ยนะคะมาแล้วด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายด้านขวาไม่น่าสนใจด้านซ้ายเร็ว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 
ยืนได้ ได้ครับ
โอ้โอ้โอ้เร็ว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 เออเร็ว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 
น่ารักมากเลย
เขาจะให้อาหารคนขับ
อ๋อ เขารู้ใช่ไหม
เขายื่นยื่นอาหารให้เขารู้
โอ้โห
โอ้ยหล่อมาก
ฮะ
อุ้ย มาแล้วมาแล้ว
บ๊ายบาย
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก่อน
ไม่หลบไม่หลบ
เดินตามเดินตามเดินมาแล้ว
เดินตาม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 
เออแม่งเดินมา
ให้หน่อยเถอะ
คนหรือเปล่าเนี่ย
คนสงสัยคนหรือเปล่าเนี่ยมันเดินตามอ่ะ
ตกลงเป็นคนหรือเปล่า
ไม่ใช่หมีนะครับคนใส่ชุดอะ
ไม่ต้องสงสัยนะคะทำไมมันเชื่องจังอ๋อข้างในมันเป็นคนค่ะ
เออมันรับแม่นเลยนะ
เออใช่
หน้าใช่
เอาแม่นมากเลย
แหมไปทำตามได้ไงอดอาหารตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ตัวนี้ไม่ยอมอ่ะ
เดี๋ยวขึ้น
เออทำไมตัวนี้ไม่ได้กินอ่ะ
เอานั่งเอา
อ๋อว่ายด้วยเห็นไหมแม่
นะ
โอ้โหว่ายด้วยเห็นไหม
น่ารักมาก
เออ
ไหว้ไหว้ก่อนถึงจะได้กินเหรอ
ตัวนี้อยากกินแล้ว โอ้ย
มันวิ่งมาเดี๋ยวมันวิ่งมา ไอ้ท่าทางมันเหมือนคนเลยเนี่ย
ตัวนี้ท่าทางจะอดมานานนะคะหิวโซจ้ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งมา
เดี๋ยวมันวิ่งตามมา
โอ้โหมันวิ่งตามมาไว้
ดูดูมันเดินอ่ะ
น่ารักดีไหม
มาละหิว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 
อ่าขอบ้างขอบ้าง
เขาให้อะไรอ่ะ
ขนมปังครับขนมปัง
มันมันเหมือนใส่ใส่ชุดมาเลยนะ
อ่าทุกท่านค่ะ
ให้
เออ
อาหารให้ขนมปังแล้วก็เศษเนื้อมนุษย์
อันนี้หมีหมีเกาหลีค่ะที่เราเห็นที่ซอลักซานค่ะเนี่ยแหละค่ะนะครับหมีหมีวงเสี้ยวพระจันทร์นะฮะตรงคอก็จะมีสีขาวเห็นไหมคะตรงรูปปั้นดูตัวใหญ่แต่จริงๆนี่คือหมีท้องถิ่นของเขานะฮะฮันกุ๊กกลมนั่นเองนะฮะ หมีเกาหลี
มาให้อาหารแล้วไปไทย
บายบาย
บายบายอ๋อบายบาย
บายบายแล้วตัวสุดท้ายบายบาย
เอาบายบายนะ
บายบาย
พอแล้วพอแล้วเขาบอกพอแล้วอิ่มแล้ว
ทำท่าเดียวกับพนักงานเอเวอร์แลนด์เลย นอซิล
เขาบอกพอแล้วพอแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ที่มันไม่ได้บายบายแล้วฉันจะยกมือบอกว่ามันติดคอ
พอแล้ว
ขอน้ำ
ตอนนี้ทำไมไม่ตื่นเต้นไม่ alert เลยอ่ะ
ป่วยแล้วตัวนั้น
โอ้ตัวนี้นี่แบบ เกาะ
โอ้ย
โอ้โ
แบบ
จับได้ด้วยอ่ะ
ห
โอ้ยให้ให้ทีแบบสิบอัน
ท่าทางมันใส่ใส่ชุดมาเปล่า
หมุนหมุนหมุน หมุนนะคะแคทวอล์กนะคะนางแบบนะฮะนางเป็นนางแบบเก่านะคะของหนังสือโวกนะหมุนแล้วหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนสิหมุนเออหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนลูกหมุนเร็วหมุนเร็ว
เออขออีกที
เอา ขี้เกียจหมุนแล้ว หมุนแล้ว